โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Mystic Hero เช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวเอ่อห้าตัวละครที่เก่งน่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้วก็มีประโยชน์ที่สุดในเกมนะครับ ก็คือเป็นการจัด tier ของฝรั่งเขานะ ก็อันดับแรกบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็น ยู อาร์ ทั้งหมดใช่ไหม อันที่จริงไม่ใช่เว้ย อันดับหนึ่งเขาจะให้เป็นตัวนี้ครับ ให้เป็นตัวของธาตุน้ำแข็งนะ ผมเรียกว่าธาตุน้ำแข็งแล้วกัน อ่า เป็นตัวนี้นะครับ นี่ก็คือ เอ่อ ช่างตีดาบในตำนานนะครับ ก็คือ เอ่อ เรื่อง skill ผมอาจจะไม่อ่านให้ฟังนะครับ เพราะว่ามันแปลไทยแล้วแบบงงๆ แต่ว่าเอาเป็นว่าตัวนี้เมื่อใช้ ulti แล้วเขาจะสลับจากตัวผู้หญิงเป็นตัวผู้ชาย แล้วก็ เอ่อ ฟื้นฟู เอช พี ตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนกับจะสามารถตีได้ เอ่อ สอง สองที เอ่อ ไม่ใช่สองทีสิ ตีแยกสองครั้งก็คือแบบ จากตีคนเดียวเป็นตีสองคนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill ของเขาค่อนข้าง จะดีมากๆนะครับ แล้วอีกอย่างคือเขาเป็นตัวระดับ เอส เอส อาร์ ใช่ไหม ซึ่งมันหาง่ายกว่าตัวของระดับ ยู อาร์ นี่คือเหตุผลที่เขาให้อันดับของตัวนี้มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เนาะ แล้วก็เรื่องคลาสของเขาจะคือเป็น ดี พี เอส สายเวทเนาะ เป็นตัวทำ damage สายเวทนะครับ เนาะ แล้วก็อยู่ในธาตุของตัวน้ำแข็งแล้วกัน ผมเรียกน้ำแข็งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองทดลองตัวละครดูนะครับ ว่ามันจะโกงขนาดไหนนะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูด้วยสายตาตัวเองเลยแล้วกัน อ่า คอยดูแล้วกันนะครับ นี่ตี อ่า อันนี้คือตัวแรกของเขานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ พอใช้ ulti นะครับ เขาจะเปลี่ยนจากตัวผู้หญิงเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็เป็นตีไกล เห็นไหมครับ เขาจะเป็นตัวตีไกลจากที่เป็นตัวตีใกล้ใช่ไหม แล้วคือ skill มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะตีไกลแล้วมันจะตีทุกคนในแผนที่ เข้าใจป่ะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะยิงมีมีโอกาสตีสองทีด้วย แล้วก็ตีทุกคนในสนามด้วยนะครับ สังเกตนะ เห็นไหม เห็นไหมมันจะยิงจึ๊ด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 แล้วก็ผ่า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 เอาดาบผ่าหัวทุกคนนะครับ เนี่ยคือเหตุผลที่ตัวของเขาเป็นอันดับหนึ่งใน tier list นะครับ แถมยังเป็นตัวสายเวทที่สามารถเพิ่มเลือดตัวเองได้เนาะใช่ไหมเพราะว่าตัว ผู้หญิงของเขาเป็นตัวตีใกล้ใช่ไหมแล้วคราวนี้พอใช้ ulti เขาก็จะเปลี่ยนจากผู้หญิงเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็เป็นตัวตีไกลแทนเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับอันดับหนึ่งของเราเนาะ แล้วก็สำหรับอันดับที่สองนะครับ เป็นตัวอื่นใดไม่ได้นอกจากลูซิเฟอร์นะครับเนาะก็ เป็นทูตสวรรค์ระดับสูง ซึ่งตอนแรกผมนึกว่าตัวนี้คือเก่งสุดนะ แต่สำหรับผมผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเก่งที่สุดแล้วแหละ แต่ปัญหาที่มันอยู่อันดับสองเพราะว่าตัวมันหายากมากนะครับ ตัวมันหายากมากเป็นสาย ดี พี เอส กายภาพนะครับเนาะ อ่าเอาเป็นว่า skill ulti ของเขาคือ เปลี่ยนร่างจากตัวเองจากทูตสวรรค์กลายเป็นปีศาจแล้วกัน แล้วก็ดูดพลังงานของฝ่ายศัตรูมา สามสิบ หน่วย แล้วก็ stun ทั้ง map นะครับ สองจุดห้า วินะ damage ไม่ค่อยแรงครับ แต่ปั่นป่วนชิบหายเลย เพราะว่ามันดูดเอ่อตัวของ พลังงาน ulti ของคนอื่นมาได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูเลยแล้วกันนะ ว่าจะโกงขนาดไหนนะครับ เนี่ยคือ skill นี้คือแบบบัดซบมากคือแบบมันตีอยู่ดีๆมัน warp หนีจากแผนที่อ่ะอันนี้คือ ulti นะครับเนี่ยพอเขา ulti ปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเป็นร่างมารใช่ไหมแล้วคือเขาจะตีมีโอกาสโจมตีสองทีด้วยนะครับแล้วตีกลุ่มด้วยนะ อ่าเห็นไหมพอใช้ตืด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 เราก็จะดูดเลือดไอ้ดูดดูดฝั่งของอ่า mana แล้วกันนะครับมาจากฝั่งศัตรูด้วยนะครับศัตรู mana ก็ลดนะแต่ว่า mana ของเราเพิ่มแล้วตัวเขาอ่ะมี skill อันนี้แหละครับคือบิงขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปล่อยดาบมาซึ่งตัวเขาจะเอ่อหายไปจากการโจมตีในระยะหนึ่งใช่ไหมกลายเป็นว่าทุกคนก็ไม่สามารถตีเขาได้แล้วตัวของเขาเองยังสามารถดูดเลือดได้อีกนะคือแบบ คือมึงแบบตัวโกงอ่ะจริงๆคือตัวโกงโกงแบบโกงแล้วอ่ะผมบอกเลย โกงแบบโกงจริงๆนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น อ่าทูตสวรรค์ลูซิเฟอร์แล้วกันเนาะอยู่ในอันดับสองนะครับ โอเค อ่าสำหรับตัวต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ อ่าผมจำไม่ได้ว่าเขาจัด tier list ไว้ว่าเป็นตัวของตัวเอ่อเทพผู้สร้างอยู่อันดับสามหรือ
Humankind is my first priority.
เป็นตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยนะว่าธาตุไม้เกมนี้เก่งมากครับหรือเป็นตัวนี้
Oh, lovely.
นะ
Another admirer.
อันดับสามผมน่าผมว่าน่าจะเป็นตัวของอ่าเทพผู้ สร้างเนาะ
Humankind is my first priority.
ก็คือ skill ของนางคือเป็นสาย support นั่นแหละครับเป็นตัวของธาตุไม้แล้วก็ธาตุเอ่อน้ำแข็งนะครับ เนาะแล้วก็เป็นสายสนับสนุนนะทำ damage เวทนะครับแล้วก็ skill ของเขาเป็นเอ่อ heal ฟื้นฟูเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ อ่าสังเกตนะว่าตีแรงมากเลยว่ะ อ่าเฮ้ยอ๋อจับอีกฝั่งหนึ่งมา
Bathe in the divine.
อ่าไว้อีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ skill ของเขาก็คืออ่าโยกเห็นไหมเขาจะโยกตัวของเอ่อศัตรูไปไว้ในต
To be whole is holy.
รงไหนก็ได้นะครับตามที่แบบใจเขาต้องการนะ แล้วก็มี ulti เป็นการ buff โจมตีความเร็วโจมตีแล้วก็มี heal ด้วยใช่ไหม เออแล้วดูดูแล้ว น่าจะเกิดจากตัวของเอ่อ
Bathe in the divine.
อวงแหวนเขาหรือเปล่าเพราะว่า skill ครั้งแรกคือ heal ใช่ไหมแล้วก็บวกเพิ่มความเร็วโจมตีใช่ไหมครับ
To be whole is holy.
นี่เห็นไหม ฟึบ heal นะแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีอ่าตัวนี้ค่อนข้างใช้ดีมากในทุกทีมนะครับใช้ได้ทั้งหมดเพราะว่าเป็นตัว support ที่เก่งที่สุดในเกมเนาะ
Bathe in the divine.
นะครับทั้งเพิ่มเลือดฟื้นฟูเออ ไม่ใช่ฟื้นฟูเลือดสิเป็นฟื้นฟูตัวของ
To be whole is holy.
เอ่อ พลังงานเอ่อพลัง ulti แล้วกันเห็นไหมเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมก็คือเพิ่มพลัง ulti นะผมผมดู ผิดผมนึกว่าเป็นฟื้นฟูเนาะอันนี้ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
Bathe in the divine.
เนี่ยเห็นผมเห็นสีเขียวไงผมเลยนึกว่าเป็นฟื้นฟูเลือดอันที่จริงไม่ใช่เนาะเป็นการฟื้นฟู
To be whole is holy.
mana ให้เพื่อนนะครับซึ่งสามสิบนี่คือค่อนข้างแรงนะแป๊บๆก็ใช้ ulti ได้แล้วนะครับเนาะประมาณนี้แล้วกันตัวนี้ได้เป็นอันดับที่สี่นะครับ แล้ว ก็ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวธาตุไม้อีกเช่นเคยนะเป็นตัวของจิ้งจอกเนาะ
Humankind is my first. Oh, lovely.
นะครับจิ้งจอกเก้าหางนั่นเองนะครับถามว่าโกงยังไง
Another admirer.
เดี๋ยวไปดูในเกมรู้เลยว่าโอ้โหผมผมต้องบอกก่อนนะว่าผมยังไม่เคยเห็นเกมประเภทนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเกมประเภทนี้เป็นเกมเอ่อสไตล์ของ เอ่อ เอ เอฟ เค Arena ถ้าใครเคยเล่นนะครับ ก็คือเอาตัวละครสองฝั่งมาวิ่งตีกัน แล้วก็การอัพ level up ตัวละครก็เป็นการหาตัวละครซ้ำมาอัพเนาะ แล้วผมเล่นเกมประเภทนี้มา ผมยังไม่เคยเจอ skill ของตัวนี้แบบนี้เลย คือแบบ คือตัวมันงงมากแบบคอยดูนะ เนี่ย warp ไป คือ คือ skill warp มันมีเว้ย มันจะเป็นตัวของถ้า เอ เอฟ เค Arena มันจะเป็นตัวของผีเสื้อใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดคือผมเล่นมาหลายเกมมากนะครับ แต่ตัวนี้คือสามารถ blink ไป blink มาได้ตลอดเวลา ผมแบบ เฮ้อ อ้าว แล้วใครจะไปจับมันได้อะดูดิ ดูดิ คุณดูดิ skill มันอะ warp ไป warp มาแล้วก็ปล่อยลูกไฟปุ๊บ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 แล้วก็ warp ไป อีกฝั่งจะวิ่งไปตีมันก็ warp หนี แล้วก็ปล่อยลูกไฟ แล้วก็ warp ไป warp มา คือแบบ เอ้า คือแบบ เฮีย ผมบอกเลยว่าตัวธาตุไม้คือเกมนี้คือโคตรเก่งเลยครับ คือแบบอะไรวะ นี่ดูดิ ดูดิ ดูดิ ปล่อย skill แล้ว warp หนีอ่ะ คือ พี วี พี นี่คือแบบ ถ้าไม่มีตัว stun ไม่มีตัวจับคืองงชิบหายเลยนะครับ แบบวิ่งไล่ตีกันมันอ่ะ ผมบอกเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นตัวอันดับสี่นะครับเนาะ ก็คราวนี้นะครับ อ่า เป็นตัวอันดับห้านะครับ ซึ่งเป็นธาตุไม้เช่นเคยนะครับ เป็นตัว
I love a good poem.
อ่า ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นเทพีแห่งความเยาว์วัย ก็สามารถรับได้จากวันที่เจ็ดด้วยนะ login วันที่เจ็ดนะครับ นี่ เอ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ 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 login วันที่เจ็ดนะครับ นี่ แล้ววันที่ เอ่อ ล็อก login วันที่สอง พูดผิด แล้วก็วันที่เจ็ดจะเป็นลูซิเฟโรเนาะ ลูซิเฟอร์ ก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ เนาะ โอเค เราไปดูรีวิวของตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ ก็สำหรับของตัวนี้จะเป็นสายฟื้นฟูเนาะนะครับ
I love a good poem.
จะเป็นสายสนับสนุนทำ damage เวทนะครับเนาะ เรียกได้ว่าเป็นตัวฟื้นฟูแล้วกันง่ายๆเลย คือตัวของเทพีแห่ง เอ่อ เทพธิดาแห่งการสร้างทุกอย่างตัวนั้นน่ะ เขาจะเป็นตัวของ
The tree of victory bears fruit.
ฟื้นฟู อ่า พลังงานใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวของเทพีแห่งความเยาว์วัยตัวเนี้ยเป็นฟื้นฟูเลือดให้ทีมนะครับ ซึ่งมันเป็นตัว ที่
It is a pretty tree, isn't it?
เป็นสายสนับสนุนที่เก่งที่สุดในเกมสองตัว ผมเห็นเขาเอาตัวสองตัวเนี้ยไปลง World Boss นะครับ แล้วก็เอาสาย damage มั้งสามตัว แล้วก็ทั้งฮิวเลือด ทั้งฟื้นฟู เอ่อ เอช พี เอ้ย เอ็ม พี นะ ก็คือ mana นั่นเองเนาะ ก็คือเอาสองตัวนี้ไปอ่ะ ก็คือเด้ง skill กันรัวๆทั้งวันนะ แล้วก็ไม่ตาย ก็คือแบบ เออ เป็นสองตัว เออ เอาตรงๆนะ คือผมอยากได้ ยู อาร์ ตัว อ่า ผู้สร้างโลกมากอ่ะ นะครับ คือแบบ โอ้โห ได้มานี่คือปั๊ม ปั๊ม ulti กันรัวๆ ผมบอกเลย แล้วคือผมว่าผมจะ ถ้าผมได้ตัวนั้นมา ผมจะเติมซื้อลูซิเฟโรเนาะ ก็คือ เขาจะ เอ่อ เติม เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท มั้งจะได้ลูซิเฟอร์เนาะ ก็ใครจะเรียกลูซิเฟโรหรือลูซิเฟอร์ก็ได้นะ แต่ผมติดเรียกลูซิเฟอร์ แต่ที่ผมเรียกลูซิเฟอร์โล เพราะว่าผมแบบดูซีรีส์มาเยอะไงเขาแบบพูดอย่างนี้นะครับ ก็เลยแบบติดพูดมานะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็น ห้า ตัวที่ใช้งานได้ดีที่สุดในเกมแล้วเก่งที่สุดในเกมด้วยเนาะ ก็จะมีตัวในส่วนของตัวนี้นะครับ ช่างตีดาบในตำนานอันดับหนึ่ง ลูซิเฟอร์ อันดับสองนะครับ เทพ ทูตสวรรค์ระดับสูงนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็คือเทพผู้สร้างเนาะ เป็น ธาตุพืชกับน้ำแข็งสาย สนับสนุนนะครับ แล้วก็ตัวที่ สี่ เป็นในส่วนของจิ้งจอกเก้าหางนะครับ
How lovely!
ตัวนี้เนาะก็เป็นสายเวท
Another admirer.
ดี พี เอส นั่นเองนะครับ มีแต่เวทนะ สังเกต แล้วก็
I love a good poem.
ตัว สุดท้ายเป็น เทพีแห่งความเยาว์วัยนะครับ สาย support เนาะอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ